สวัสดีครับอยู่กับเพจคุยกับจอจานนะครับวันนี้วันที่ 14 มีนาคม 2563 นะครับเป็นปรากฏการณ์ของพรรคการเมืองนะครับที่ถูกยุบนะครับแล้วก็ ตอนนี้บรรดาสส คนที่อกหักกับพรรคอนาคตใหม่นะครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคอนาคตใหม่ไปแล้ว ก็กลับมานะครับมีความหวังอีกครั้งหนึ่งกับพรรคใหม่ที่ชื่อว่าพรรคก้าวไกลนะครับก่อนที่จะไปลงรายละเอียดกันเดี๋ยวผมรอ สมาชิกทุกท่านเข้ามาสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ สวัสดีเดียงครับสวัสดีทุกท่านเดี๋ยวรอสมาชิกทุกท่านเข้ามาสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ วันนี้ผมจะคุยหลายเรื่องนะครับอันดับแรกก็คือแน่นอนในฐานะที่เราสนับสนุนนะครับพรรคการเมืองฝั่งประชาธิปไตยมาโดยตลอดวันนี้แน่นอนว่าไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะใครที่เป็นแฟนเพจคุยกับจอจานแล้วก็ใครที่ไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองใดเชิญชวนนะครับมาสมัครพรรคก้าวไกลด้วยกันนะครับ inbox มาหาผมก็ได้นะเดี๋ยวผมส่งใบสมัครอำนวยความสะดวกให้ทุกท่านเป็นพิเศษนะเราต้องการฐานสมาชิกที่มากนะเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันต้องใช้ฐานสมาชิกอะไรพอสมควรนะใครอยู่ต่างจังหวัดอะไรอยากเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลนะครับไม่เดินทางไปที่ทำการพรรคที่ฝั่งธนบุรีมันไม่สะดวกอะไรก็ติดต่อมานะครับเดี๋ยวจอจานจะอำนวยความสะดวกช่วยเหลือนะครับใครที่อยากสมัครนะเดี๋ยวจะส่ง นะครับใบสมัครให้ท่านทุกท่านได้สมัครเป็นสมาชิกนะครับกรอกนะครับเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยค่าธรรมเนียมนะครับตามที่กฎหมายกำหนดนะครับก็ชำระออกใบเสร็จให้เราก็ออกใบรับรองการเป็นสมาชิกพรรคให้หลังจากที่นายทะเบียนรับท่านแล้วเพราะว่า อย่างบางคนมาสมัครพรรคก้าวไกลนี่เขานายทะเบียนพรรคเขาอาจจะไม่รับนะจำได้นะครับตอนพรรคอนาคตใหม่เนี่ย นะครับ ผู้กองปูเข็มเนี่ยแกมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคอนาคตใหม่นะครับแต่ว่า นายทะเบียนปฏิเสธเพราะว่ามีแนวคิดที่เป็นปฏิปักษ์กับ พรรคอนาคตใหม่นะตอนนั้นผมจำได้นะครับแต่ว่าโอเคนั่นแหละเป็นเรื่องเก่าวันนี้เล่าให้ฟังเดี๋ยวหลายคนจะลืมไม่ใช่ว่าทุกคนสมัครได้หมดนะต้องมีอุดมการณ์แน่วแน่นะครับมีไปในทิศทางเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจนะฮะที่สสบางคนที่ อุดมการณ์ไม่แน่นอนอุดมการณ์ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เห็นแก่เงินมากกว่าเห็นแก่อะไรก็ตามมากกว่าแล้วก็กระโดดไปอยู่พรรคที่ตรงข้ามกับอุดมการณ์ที่คุณเคยเป็นสสเพราะพรรคนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่แปลกใจเข้ามา60กว่าคนแล้วนะครับดีใจที่ มาคุยกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้มีเรื่องสนุกสนานแล้วก็เรื่องที่ตลกมากนะครับในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งผมจะขออนุญาตแชร์เรื่อง มาร์คนะฮะ เรื่องหน้ากากแต่ว่าหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องน่าเบื่อแต่ผมพูดเนี่ยรับรองไม่เบื่อนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องทางการเมืองเรื่องนึงเลยนะฮะก่อนที่จะไปเปิดประเด็นอย่างนั้นเนี่ยนะฮะก็นิดนึงละกันนะครับว่าฝากประชาสัมพันธ์นะครับอยากให้มาสมัครนะครับกันเยอะๆนะครับในนามของก้าวไกลนะครับเราเปลี่ยนโลโก้ นะครับจากเดิม นะเป็นสามเหลี่ยมหัวคว่ำ พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบไปนะที่ในพรรคที่มีสัญลักษณ์ที่ประชาชนเป็นใหญ่เนี่ยถูกยุบไปไม่เป็นไรเราก็หมุนนิดนึง นะฮะหมุนนิดนึงนี่ผมจริงๆผมไม่ได้รู้เรื่องการออกแบบอะไรของเขานะวิพากษ์วิจารณ์ตามที่เห็นรู้สึกว่าอ้าวเราจากเนี่ยอันนี้มันมีปัญหาเนาะเราหมุนนิดนึงนะครับให้เป็นแบบกดไปข้างหน้านะ forward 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 ไปข้างหน้านิดนึง ซอยนี้พี่ใหญ่คุมรักก้าวไกลสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะก็เมื่อเช้าแน่นอนที่บรรยากาศที่ทำการนะครับย่านฝั่งธนนะครับของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับก็คึกคักนะมีพิธาลิ้มเจริญรัตน์วิโรจน์ลัคนาอดิศรนะซึ่งเป็นสสคนดังนะที่ทลาย I.O. นะครับในที่ประชุมสภาเลยนะครับเปิดให้คนได้แอคเข้าไปถล่มนะวิโรจน์นี่มาแรงมากนะสิริกัญญาตันสกุลพี่ไหมนี่มืออภิปรายอันดับหนึ่งนะคุณณัฐพงษ์สืบศักดิ์วงศ์คุณสุรเชษฐ์นะประวินวงศ์กุลคุณเท่าพิภพ พี่ก๊อฟธันวาลิงคูทันธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์ แล้วก็ คนที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าจะไม่ไปอย่างคารมพลพรกลางนะสุดท้ายทนายคารมก็ไปนะครับเพราะว่าก็เดินทางไปร่วมสมัครเป็นสมาชิกพรรคด้วยพร้อมกล่าวว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่สสฝากเลี้ยง ถ้าอยู่คืออยู่ไปก็คือไปนะความเป็นนักการเมืองย่อม ที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะครับโดยรวมแล้วหลายฝ่ายก็เข้าใจในสิ่งที่พี่คารมสื่อสารคือแกไม่มีอะไรหรอกพี่คารมอ่ะแกก็ นะพูดถึงปีกทางอีสานว่าอยากจะให้มีความสำคัญให้ความสำคัญกับ ฐานเสียงในจังหวัดภาคอีสานแค่นั้นเองนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะพรรคก้าวไกลเขาก็พยายามขยายฐานไปทุกๆเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวอีสานก็นะครับสมัครเป็นสมาชิกพรรคกันเยอะๆนะครับแล้วก็เรามาร่วมกันสะท้อนปัญหาเพราะว่ามันไม่ใช่จากบนลงล่างอะเราเอานโยบายปัญหาของพี่น้องทุกคนมาร่วมทำเป็นนโยบายแล้วก็ผลักดันขึ้นไปนี่คือเสียงนะแต่ว่า เขาบอกว่าส่วนเรื่อง การเข้าร่วมพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้มีเรื่องมีเงินนะเพราะว่าความเข้าใจของประชาชนวันนี้ถ้าตัวเองไม่รู้จักบุญคุณคนก็คงไม่เดินกลับมาอันนี้พี่คารมพูดนะคารมพูดนะแล้วสำหรับข่าวที่ว่าพรรคละเลยการทำงานในพื้นที่อีสานเนี่ยได้พูดคุยกันแล้วแล้วก็จะพัฒนาเพิ่มขึ้นนะก็เอาเป็นว่าเคสของพี่คารมจบไปนะครับส่วนนายจุลพันธ์โนนศรีใสนะไม่ได้เดินทางมาที่พรรคแต่ว่าไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคชาติไทยพัฒนานะโอ้โห เจ็บปวดมากพี่คนนี้ก็คือคนที่ แกเป็นผู้ทุพพลภาพนะพี่จุลพันธ์เนี่ยนะครับแกก็ไปอยู่กับพรรคชาติไทยพัฒนาเรียบร้อยนะส่วนคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะก็ ไม่ได้ไปมาสมัครนะเนื่องจากเดินทางไปบรรยายที่ฟิลิปปินส์แล้วก็กลับมาก็เลยกักตัว14วันแต่ว่าแหมณัฐพลเรืองปัญญาวุฒิเขาสมัครอยู่แล้ว เขาเป็นทีมอยู่แล้วเพราะออฟฟิศตรงนั้นก็เป็นที่ของเขา ส่วนณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะออกมาสัมภาษณ์ถึงคุณคารมออกจากกรุ๊ปไลน์เนี่ยนะครับบอกว่า พูดคุยเคลียร์ใจเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกว่าดูดกลับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคุณพลอยใสบอกว่าจากประเทศกาน่าค่ะที่กาน่ามีระบาดของไวรัสไหมครับต้องระวังนิดนึงนะครับ นะความเคลื่อนไหว ของ ก้าวไกลก็ไม่มีอะไรมากพิธานั่งเป็นหัวหน้าพรรคแทนนะผมฝากนิดนึงนะโดยส่วนตัวเนี่ย ผมไม่ค่อย จริงๆผมเชียร์นโยบายพรรคแต่ว่าผมยังไม่ค่อยเห็นด้วยกับวิธีการนำคนรุ่นใหม่ที่มานำโดยเอาพิธามานั่งเป็นหัวหน้าพรรคนะคือทุกคนเห็นดีเห็นงามแต่ว่า ผมอาจจะ ยังไม่ 100% อ่ะนะยังไม่ 100% ยังรู้สึกไม่ 100% ยังรู้สึกว่า มันน่าจะมีคนอื่นอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้อินกระดุม5เม็ดมั้งหรือว่าผมไม่ได้อินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แต่ว่าไม่เป็นไรก็คือ ชนะไปด้วย256นะแล้วก็พี่ชัยธวัฒน์ตุลานนท์นะพี่ตุลพี่ต๋อมก็เห็นชอบ254เสียงเป็นเลขาธิการพรรคก็จากรองเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ก็เป็นเลขาธิการพรรคก้าวไกลแล้วก็คุณณัฐิพัฒน์นะพี่ณัฐิพัฒน์พี่เตอร์นะครับก็เป็นเหรัญญิกพรรคคุณณัฐกรพงศ์นะครับสุพนิมิตเป็นนายทะเบียนพรรคคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาเป็นสัดส่วนภาคเหนือคุณสมชัยฝั่งชลจิตเป็นกรรมการบริหารพรรคฝั่งภาคใต้พี่อมรรัตน์นะครับ เป็น สัดส่วนภาคเหนือ เอ๊ะ แล้วก็น่าจะภาคกลางปะครับส่วนอภิชาติสิริสันธรภาคตะวันออกเฉียงเหนือพี่เบญจาภาคตะวันออกแล้วก็สุเทพอู่อ้นก็คือเป็นปีกแรงงานนะครับ ถามใครเป็นกรรมการบริษัทคุณพิธาไม่กลัวตัดสิทธิ์อีกหรอ คือมันไม่ใช่เรื่องตัดสิทธิ์นะมันเรื่องแบบเหมือนเป็นหัวหน้าพรรคมันเป็น signature ของการต่อสู้ใช่ไหม ใช่ไหมผมมีความรู้สึกว่าก็ยัง นิดนึงอ่ะส่วนคณะโฆษกพรรคนะครับมีคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรคุณณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์คุณสุทธิวรรณนะครับแล้วก็พี่ก๊อฟธันวาลินขึ้นเป็นคณะโฆษกพรรครองเลขาธิการพรรคนะครับรองเลขาธิการพรรคก็โอ้โหเยอะเลยนะครับนะคุณณัฐธิชาบัวเผื่อนคุณเอกภพคุณวรรณวีคุณณัฐพงศ์คุณปกรณ์วุฒิคุณสุรเชษฐ์ นะครับคุณวรรณิภาไม้สน คุณจิรวัฒน์นะครับคุณคำทองคุณรังสิมันต์โรม คุณธีระเศษ พูดไปก็ไม่รู้จัก <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวก็รู้จักกันนะครับเดี๋ยวก็รู้จักกันนะครับ โอเค อ่ะเรื่องพรรคก้าวไกลเรื่องพรรคก้าวไกลจบเรื่องพรรคก้าวไกลนะครับ ทุกคนจับตาที่พี่คารมเนาะเพราะว่าปกติแกก็ดูแลพรรคเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรมาตลอดนะครับ แล้วก็คุณพิธาบอกว่าไม่หวั่นนะไม่หวั่น อ๋อผมนึกออกแล้ว ใจอะผมอยากให้ใครเป็นหัวหน้าพรรครู้ป่ะเจี๊ยบอมรรัตน์ <laughs> จริงๆผมอยากเห็นเจี๊ยบอมรรัตน์ พี่เจี๊ยบนครปฐมเนี่ยเป็น จริงๆ ส่วนตัวนะกรรมการบริหารพรรคไม่กล้าเป็นกันแล้วค่ะกลัวถูกตัดสิทธิ์อีกรอบไม่เหลือใครเป็นแบรนด์เนม ถูกผมก็คิดอย่างนั้นแหละแต่จริงๆพี่เจี๊ยบอมรรัตน์แกก็ มีสัญลักษณ์ของการต่อสู้อ่ะ นิดนึงแต่ว่าพิธาก็ได้มั้ง โอเค นะครับ ย้อน นิดนึงนะครับคุณผู้ชมที่มาดูคุยกับจอจานวันนี้นะฮะ สรุปสสเหลือกี่คนคะที่สมัครพรรคก้าวไกล หายไป1นะครับหายไปอยู่ชาติไทยพัฒนา1คน หายไปอยู่ชาติไทยพัฒนา1คน นะอ่ะ ย้อนรอยนิดนึงนะครับ ผมจะอ่านข่าวนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังนะ มันเคยมีคดีครั้งหนึ่งนะครับคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยนะครับรายงานข่าวจากปปช.เนี่ยนะครับ ถอดถอนคุณสุเทพออกจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 55 นะเพราะว่าทุจริต ในการปล่อย นะสต็อกน้ำมันขาดแคลนเมื่อปี 54 นะครับโดยการปั่นราคาน้ำมันในท้องตลาดให้สูงผิดปกติและเพื่อประโยชน์ตัวเองและเพื่อพวกพ้องนะครับซึ่งปปช.เห็นว่าเดิมในรัฐธรรมนูญ 50 เนี่ยมีอำนาจถอดถอนแต่ว่าในปี 60 นะรัฐธรรมนูญเก่าเนี่ยมีอำนาจแต่รัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยไม่มีการบัญญัติให้คณะกรรมการปปช.ถอดถอนได้นะครับจึง นะยุติการไต่สวนข้อเท็จจริงแล้วก็ตีตกไปเรื่องคดีคุณสุเทพรอดจากคดีน้ำมันปาล์มนะครับ ทำไมถึงรอดจากคดีน้ำมันปาล์มเรามาย้อนรอยวิกฤตน้ำมันปาล์มขาดตลาดนะเขาบอกว่าน้ำมันปาล์มเนี่ยขาดตลาดตั้งแต่ประมาณปลายเดือนธันวาปี 53 นะครับจนถึงมีนา 54 นะน้ำมันบรรจุขวดเนี่ยหายไปเลยนะครับจากชั้นวางร้านโชห่วยโมเดิร์นเทรดหายไปหมดแล้วราคาจาก38 บาทเป็น47 บาท แล้วก็กระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็มาคุมนะทุกคนก็ตกใจมาก นะครับราคาน้ำมันปาล์มมันหายตอนนั้นทุกคนก็ตกใจให้เกิดอะไรขึ้นนะ ผมไม่พูดอะไรมากผมพูดเนี่ยข่าวให้คุณเห็นแล้วจนที่มาของปปช.ถอดถอนไปตอนนี้เป็นอีกแล้ว คือประชาธิปัตย์เนี่ยคุมไอ้ฝั่ง กระทรวงพาณิชย์ทีไรเนี่ย นะฮะ คุมอย่างเงี้ยนะตอนนั้นก็เป็นสุเทพใช่ไหมเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงแล้วก็เป็นประธานในการตัดสินใจนำเข้า นะน้ำมันปาล์ม จากมาเลเซียเข้ามาแล้วก็นะรู้สึกรัฐมนตรีพาณิชย์เป็นคุณพรทิวานาคาไสยป่ะ นะก็เป็นฝั่งประชาธิปัตย์ดูแลเศรษฐกิจอ่ะ ของแม่งชอบขาดตลาด นะ นี่เอาอีกแล้วอีหน้ากากเนี่ยมันเป็นอะไร ที่แรกบอกว่ามีสต็อกจนถึงพฤษภาคม สุดท้ายแม่งขาดตลาด เพราะอะไรนะก่อนรัฐมนตรีประกาศนะก่อนที่ประกาศในราชกิจจาว่าเป็นสินค้าควบคุมอ่ะนะยังไปดูโรงงานกันอยู่เลยนะผมจำได้ไปดูโรงงานก็สุดท้าย ขาดตลาดมันต้องมีข่าวรั่ว มันต้องมี ใครที่ รู้อะว่าเฮ้ยเดี๋ยวแม่งจะควบคุมราคานะแม่งหายไปอยู่ในตลาดมืดแล้วสุดท้ายประชาชนก็เดือดร้อนแม่ง โคตรแพงอะหน้ากากอนามัยกว่าจะได้มาแผ่นหนึ่งเนี่ย นะครับกลายเป็นแบบจากเดิมใช้ทิ้งก็ไม่ใช่ไหม นะครับตอนนี้คือสำคัญมากหาซื้อไม่ได้ซื้อได้ก็แพงโคตร นะเพื่อจะดำรงชีวิตเดินออกไปมาไหนได้เพื่อป้องกันเนี่ย นี่คือความล้มเหลวของ การเมืองแบบ รัฐบาลร่วม นะแล้วก็บิ๊กตู่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าโยนให้ประชาธิปัตย์คุมแล้วไงแทรกแซงกันไม่ได้ นะครับสสมี54คนขาดดูนะก็หายไปคนหนึ่งไงพี่เดิมที่มี55ใช่ไหมหายไปคนหนึ่งนะชาติไทยพัฒนาดูดไป นะเพราะฉะนั้นนะครับ บิ๊กตู่ในฐานะที่ เป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้ดูสีหน้าเขาสิคุณผู้ชม เวลาเขาแถลงข่าวอะไรตอนนี้สิมันเครียดดูแล้วก็น่าจะเอาไม่อยู่แล้วไหนจะเรื่อง ธรรมนัสไหนจะเรื่องอะไรอีกแต่จริงๆอ่ะ คนสงสัยธรรมนัสใช่ไหม <laughs> เพราะว่า อะไรก็บอกเป็นแป้งนะ แล้วก็หน้ากากก็บอกไม่ใช่นะเป็นความเข้าใจผิดตำรวจไปสอบสวนแล้วไม่มีเป็นบอยใช่ไหมคนที่ชื่อบอย แต่ทุกคนอย่าไปหลงประเด็นต้องดูว่าใครคุมกระทรวงพาณิชย์ คุณจุลินทร์คุมกระทรวงพาณิชย์ต้องถามคุณจุลินทร์สิว่ามันหายไปได้ยังไง ในขณะที่คุณเป็นฝ่ายที่กำกับอ่ะ อย่าไป สมมุติเราเชื่อว่าใครแฮไปก็ตามแต่มันมีช่องว่างจากการทำงานตรงเนี้ย นะหายไปได้ยังไง เฮงซวยนะฮะเฮงซวย แล้วก็มีข่าวเล็กๆนะฮะว่า ตอนนี้ที่อเมริกาเนี่ยระบาดกันมากเลยสมน้ำหน้าอเมริกา ผมพูดอย่างนี้นี่ ผมพูดตรงๆว่าตอนที่จีนระบาดรอบแรกอ่ะโอ้โหอเมริกานี่เป็นชาติแรกใช่ไหม แล้วก็ดูโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประมาทเลินเล่อมากนะดูแบบไม่ใส่ใจ อะไรอ่ะคือใส่หน้ากากก็แบบประมาณว่าโอ้ไม่ต้องหรอกนู่นนี่นั่นโน่นนะสุดท้ายนี่ผมระบาดไปทั่วอเมริกาแล้วจนรัฐบางรัฐนี่ มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นผมก็ติดตามข่าวแล้วก็ พออเมริกาเริ่มมีข่าวแล้วก็พอไทยเริ่มผมคิดว่าน่าจะสู่ระยะ3แล้วพอแมทธิวดีนดาราเซเลบของประเทศไทยเนี่ยติดกันมีโชว์นู่นนี่นี่มันระบาดคุมไม่อยู่แล้วแต่รัฐบาลยังเงียบอยู่ไงเงียบอยู่ไม่เงียบยังไง นะแล้วเพราะว่าตอนนี้ตลาดหุ้นก็ลงนะครับคุณผู้ชมผมเคยเล่นหุ้นนะตอนปี2553เนี่ย SET Index เนี่ยอยู่ที่ 1,200 กว่าจุด ผมก็เลิกเล่นผมเล่นตั้งแต่900 กว่าเซ็ตไต่ขึ้นไป 1,200 ผมเลิกเล่น นะ เชื่อไหมเนี่ยผ่านมาตั้งแต่ปี53เนี่ยมาจนถึงปี63เนี่ย10 ปีเซ็ตไม่ไปไหนถอยกลับลงมาที่900เป็นไงมึงนะฮะเป็นไง ถูกใจสลิมไหมสิ่งนี้ถูกใจสลิมไหมจ๊ะ นะฮะถูกใจสลิมน่าดูเลยทีเดียวเซ็ตลงมาที่900คือต้องแบบแตะเบรกอะแล้วคุณสมคิดก็จะไปตั้งกองทุน ที่จะอุ้มตลาดหลักทรัพย์นะ ก็มีหลายฝ่ายไม่เห็นด้วยผมเองก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าตลาดหลักทรัพย์นี่รวยกำไรกันเวลาโชว์เนี่ยปีนึงเป็นโอ้โหหมื่นล้านเป็นพันล้าน นะได้ลดสิทธิลดหย่อนภาษีด้วยอะไรด้วยสารพัดนะครับเวลาได้กำไรนะก็ไม่ได้มาแบ่งใครนะเสียภาษีก็นะได้เปรียบนะชาวบ้านตาดำๆเสียพงด9091กันส่วนลดนิดเดียวนะพวกนิติบุคคลเสียทีแบบนะก็มีสิทธิพิเศษเยอะอ่ะเพราะนั้นเวลาจะหุ้นลงเนี่ยนะภัยมันมาถึงไอ้พวกชนชั้น ปรสิตนะแล้วไงอุ้ย <laughs> นะภัยมันเริ่มมาถึงชนชั้นที่เป็นชนชั้น กลางบนน่ะนะที่มีเงินเล่นหุ้นสบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เริ่มรู้ตัวแล้วนะครับเหมือนที่อาจารย์ประวินว่าไงเห็บเริ่มกระโดดนะทุกคนก็เลยเริ่มเอือมแล้วมันสะสมหลายอย่างมากเลยนะครับปัญหาโควิดที่รัฐบาลแก้ไม่ได้ นะผลจากรัฐธรรมนูญมีรัฐบาลผสมคนหนึ่งเป็นรัฐมนตรีเอานะผู้รับเหมาก่อสร้างไปเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเป็นไงล่ะอนุทินชาญวีรกูลต้องปิดทวิตเตอร์ไปเลยนะจากการทวิตเตอร์เรื่องฝรั่งมังค่าเรื่องเหยียดฝรั่งอะไรไปนะครับ แม้ <laughs> นะหนึ่งไหนจะเรื่องธรรมนัสนะเรื่องหน้ากากนะแกจะปฏิเสธยังไงก็ตามนะครับแต่ดูสิกระทรวงพาณิชย์ใครคุมประชาธิปัตย์คุม นะครับไหนจะเรื่องมีข่าวปฏิวัติอีกบิ๊กแดงจะมาหรือเปล่านะ <laughs> นะครับ ไม่พอตลาดหุ้นก็ตก ห้างไม่มีคนเดินตอนนี้ห้างสรรพสินค้านะยูเนียนมอลล์เจเจมอลล์แพลตินัมมาบุญครองทุกที่โรบินสัน ลดค่าที่ฟรีค่าที่2เดือนลดค่าที่สารพัดที่จะมีมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาเพราะว่าพวกนี้เป็นรายย่อยแล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิดห้างฝั่งธนเนี่ยไอคอนสยามคุณไปดูไม่มีคนจีนแล้ว ที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างจะตายกันหมด จะตายกันหมดอ้าวพี่พลินสวัสดีนะครับพี่พลินงามพิงค์นะฮะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอดีตสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ไม่รู้ว่าทำใจ จะไปอยู่ก้าวไกลอะไรไหมนะฮะ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นก็ โอเคก็ ผมก็เลยมาเตือนสติทุกคนว่าเวลาเราไป บอกว่าหุ้ยหน้ากากใครฮุบเอาไปเนี่ยเราดูด้วยว่าใครคุมนะอย่าหลงประเด็น นี่คือเหตุผลที่ คือครั้งหนึ่งแม่งก็เคยน้ำมันปาล์มหายเพราะพรรคเนี่ย <laughs> นี่เอาอีกแล้วหน้ากากหายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ โอเค ไม่พูดซ้ำไม่พูดซ้ำทุกคนเข้าใจทุกคนเข้าใจนะครับ ส่วนกระแสของการเรียกร้องรัฐธรรมนูญนะเมื่อวันศุกร์เมื่อวานศุกร์ปะใช่ไหมเขาก็ไป รณรงค์นะครับเรื่อง แก้รัฐธรรมนูญกันก็เป็นภาคเอกชนนะNGO อะไรก็ไปลงชื่อกันแล้วก็รู้สึกมีนักศึกษากลุ่มหนึ่งก็ไปตามคำเชิญของกรท กรรมาธิการของสภาชุดหนึ่งไปรับฟังความเห็นแต่ว่าเด็กก็ออกมาแถลงว่า มัน เด็กก็ออกมาแถลงว่ามันไม่ตอบโจทย์พวกเขาเพราะฉะนั้น นะครับด้วยสถานการณ์ทางการเมืองผมคิดว่าโควิดจบเด็กสอบจบอะไรม.กรุงเทพเขาเลื่อนไปด้วยซ้ำใช่ไหมปิดเทอมอะไรพวกนี้มันจะตกผลึกนะภายในอีกเดือน2เดือนหลังเมษาผมคิดว่ารู้เรื่อง นะว่าตู่อยู่หรือไป นะหลังเมษารู้เรื่องนะครับว่าตู่อยู่หรือไป นะแล้วก็พรรคอนาคตใหม่ นะครับที่ถูกยุบไป เสียใจมากนะยุบไปแล้วไม่เป็นไรไปตามเช็คบินธนาธรอีกนะครับ แต่ว่าผมพูดก็เดี๋ยวจะหาว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคล ไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลนะคือใครก็ตามที่เราเวลาเราพบเห็นความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่อาจเพิกเฉยได้ไม่ว่าคนนั้นเป็นบิ๊กตู่ไม่ว่าคนนั้นเป็นใครแต่ผมคิดว่าไม่ควรมีเรื่องอยุติธรรมเกิดขึ้นกับคนในประเทศนี้ในชาติบ้านเมืองนี้นะครับ ก็ ให้กำลังใจคุณธนาธรให้กำลังใจอาจารย์ป๊อกปิยบุตรนะครับคิดถึงทั้งสองคนมากแล้วก็ ยังเลสเปคนะครับ สองคนเสมอแล้วก็จะรอติดตามนะครับว่าความเคลื่อนไหวนอกสภาของทั้งสองคนเป็นยังไงน้องช่อเป็นยังไงนะครับก็ให้อีกฟากหนึ่งลุ้นนะครับว่าให้พิธาเอาอยู่ นะครับให้พิธาเอาอยู่เพราะว่า มันเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวก็หายไปหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครอยู่สสพื้นที่ไหนก็กระตุ้นสสพื้นที่ท่านเยอะๆแล้วก็ ไอ้ปลุกจิตสำนึกมันยากมีคนโจมตีว่าระบบสรรหาพรรค คนมาลงสมัครเนี่ยมันยาก โอเค มันระบบสรรหาพรรคมาทำให้ได้คนที่เปลี่ยนใจแบบนี้นะผมแย้งนิดนึง ถ้าคุณบอกว่าระบบสรรหาพรรคอนาคตใหม่มีปัญหาเนี่ยผมคิดว่าระบบสรรหาผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐ มีปัญหายิ่งกว่า ผมวิจารณ์เลยว่าพรรคพลังประชารัฐได้อย่างปรินามาเนี่ยเป็นไงล่ะสสบ้านมึงนะราชบุรีนะสสปทุม ก็เห็นไหม มันเป็นที่ตัวบุคคลน่ะ อีกอันนึงพรรคประชาธิปัตย์ก็มีแต่พวกนายทุนคนมีเงินคนรวย นะครับ เพราะฉะนั้น เลิก โทษกระบวนการพรรคแล้วก็คาดหวังว่า จะมีการเวลาลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเป็น primary vote นะมันไม่ใช่ว่าพรรคจิ้มว่าใครลงแต่ว่าได้รับฉันทามติจากสมาชิกพรรคในเขตนั้นนะครับ อีกเรื่องนึง ทิ้งท้ายเลยเรื่องเศรษฐกิจมันแย่มากแย่ยังไง นะครับ ผู้เช่าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ หลายคนก็เคยไปเดินห้างนี้ อี เชตันใช่ไหม นะครับตรงศาลพระพรหม นะครับ คืน พื้นที่ นะครับ คืนพื้นที่ให้กับเซ็นทรัลเวิลด์ คืนพื้นที่ให้กับเซ็นทรัลพัฒนาเพราะว่า ไปไม่ไหว เช่าต่อแล้วขายของไม่ได้ความหมายมันไม่ได้กำไรมันขาดทุนเสียค่าเช่าก็ไม่คุ้มไปดีกว่า นี่คือข่าวใหญ่ของข่าวเศรษฐกิจนี่จากเดิมก่อนหน้านี้เราเห็นบรรดาค้าปลีกรายย่อยนะยูเนียนมอลเจเจอะไรมาร้องแลกแหกกระเชิงเรื่องลดค่าเช่า ผมคิดว่าอันนี้เป็นบริษัทใหญ่เลยแหละเช่าทั้งตึกอ่ะคุณผู้ชม นะ5 6 7 ชั้นตรงนั้นอ่ะไม่ไหวแล้ว นะฮะไม่ไหวแล้ว เศรษฐกิจลุงตู่ เป็นไงล่ะจ๊ะพี่ม้าอรนภาปี๊ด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 เป็นไงล่ะจ๊ะนะฮะสลิ่มทั้งหลาย ระวัง นะฮะ ติดเชื้อต้องระวังทั้งติดเชื้อไวรัสโควิดแล้วระวังเป็นสลิ่มนะในชีวิตคุณอยู่ประเทศไทยตอนนี้ช่วงนี้ระวังอยู่2อย่างนะฮะ ระวังติดเชื้อไวรัสกับระวังเป็นสลิ่มแต่ว่าสลิ่มรักษาหายได้นะฮะถ้าคุณเปิดใจที่เป็นกลางแล้ว รับข้อมูลเยอะๆรับข่าวสารรอบด้านนะฮะ โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนี้ทั้งหมดนี้คือคุยกับจอจาน 14 มีนาคม 2563 สวัสดีครับ